เกินไป นี้กัน แต่ วันละกัน เอาไว้ ที่ ฉัน รักเธอ ฮะอยาก
เพลงอะไรลูกเพลงอะไร
ที่มันทานมันหมีอ่ะ
ไม่เอาก็หมามาจะอัดเสียงTRexร้องเพลงไงร้องเพลงก่อน
รถนายค่ะรถนาย
อ่ะร้องเพลงก่อน
สีละในที่ฉันตานเธอ ว่าเลยคงคน
เพลงอะไรคะ
เพลงรักกัน
เพลงรักกัน
วีรักเราวันไกล เป็นนัดกันเกินไป แต่นั้นของเขา เวลาเวลาของที่ ยินได้ไว้ ไกล วินในแล้วก็วันไกล เลยล้อกันกุนหมูไป
อืมอ่ะแล้วไงต่อร้อง
และ เลิกกันเกินนั้น และ วันนี้ฉันจะ ขอเข้า มีรักกัน ขึ้นไป แค่ได้กันขึ้นไป ก็เว้นกันแย่งกัน เว้น แย่งกัน ตอนหัก เว้นหัก